ครับ สวัสดีครับ ช่างดลมาสเตอร์คาร์ครับ วันนี้พบปัญหาใน Toyota All New Yaris ปี สองพันสิบสาม นะครับ ใช้งานเพียงแสนกิโลเศษๆพบปัญหานะครับ น้ำเข้าเกียร์ automatic นะครับ สาเหตุมาจากออยเกียร์รั่วนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Heat Exchanger นะครับ นี่คือออยเกียร์นะครับ ฝังอยู่ในเกียร์ ออยเกียร์ automatic ซี วี ที ของ All New Yaris คันนี้นะครับ ปัญหาคือออยเกียร์รั่วทำให้น้ำเข้าไปผสมกับน้ำมันเกียร์ แล้วผู้ใช้รถปล่อยไว้นานครับทำให้ระบบเกียร์ automatic นั้นได้รับความเสียหาย ผ้าคลัตช์ใน torque converter ร่อน เกียร์มีอาการกระตุกกระชาก สาเหตุเพราะน้ำเข้าไปปนกับน้ำมันเกียร์นะครับ เคสนี้นะครับ ออยเกียร์รั่ว แนวทางการซ่อมนะครับ คือเปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์นะครับ เปลี่ยน O-ring seal ต่างๆนะครับ เปลี่ยนออยเกียร์ เปลี่ยนแบบ standard เดิม หรือจะแยกออยเกียร์นะครับ ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำก็ได้นะครับ ออยเกียร์แบบเดิม standard เดิมคือแบบนี้นะครับ หรือ ที โอ ซี Transmission Oil Cooler นะครับ เดี๋ยวไปกดติดตามได้นะครับ ในช่อง Channel YouTube นะครับ จะมีอธิบายนะครับว่า ที โอ ซี Transmission Oil Cooler หรือ Oil Cooler Gear จำเป็นต้องติดจำเป็นต้องแยก แล้วถ้าต้องติดต้องแยกต้องเป็นขนาดไหนนะครับ ไปกดติดตามได้นะครับ มีคลิปดีๆมากมายในช่อง Channel YouTube นะครับ แล้วก็มีการพูดถึง Transmission Oil Cooler หรือ Oil Gear ด้วยนะครับ คันนี้แนวทางการซ่อมนะครับ ใส่ออยเดิม หรือออยแยกด้วยอากาศ ออยเดิมจะระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนเดิมนะครับ ออยแยกจะแยกด้วยอากาศนะครับ แนวทางการซ่อมเปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์โมดูลเพจผ่า ที ซี นะครับ เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ภายใน torque ด้วย ไม่งั้นใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวเกียร์พังอีกครับ อาการกระตุกกระชากพวกนี้ผ้าคลัตช์ร่อนหมดแล้วครับ เพราะว่ามีน้ำเข้าไปปนในน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์เข้าไปครับ เป็นสีนมข้นเลยนะครับ กองเกียร์ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ วาล์ว body ต้องล้างใหม่หมด พอปล่อยทิ้งไว้นานเกิดสนิมครับ แล้วคันนี้นะครับสายพาน ซี วี ที ยืดแล้วด้วยนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ น้ำเข้าเกียร์อันตรายหมดเงินหลักหมื่น ดูแลรถอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ หัวใจสำคัญของการดูแลระบบเกียร์คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ สาม วิธีด้วยกันครับในการดูแลระบบเกียร์ automatic วิธีที่หนึ่ง เปลี่ยนน้ำมันเกียร์โดยเปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์เพื่อเปลี่ยนถ่าย ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic ในรูปแบบ ซี วี ที แบบนี้นะครับ ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองครับคือการเปิดอ่างเกียร์แบบนี้พร้อมเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองเกียร์ที่อยู่ใต้ท้องอ่างนะครับ วิธีนี้ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวิธีสุดท้ายวิธีที่สาม เป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า สอง วิธีแรก คือการเปิดอ่างเกียร์พร้อมเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองเกียร์พร้อมทำความสะอาดเกียร์นะครับ flush and fill เกียร์เต็มระบบ หรือล้างเกียร์หรือฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เต็มระบบ วิธีที่สามนี้ ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า สอง วิธีแรก แต่เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ทั้ง สาม วิธีนะครับเป็นการดูแลระบบเกียร์ก็สุดแล้วแต่งบประมาณในกระเป๋านะครับแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับเพราะนั้นการดูแลระบบเกียร์สำคัญมากๆฝากไว้ด้วยนะครับเกียร์ของท่านจะได้ไม่พังแบบนี้การดูแลระบบเกียร์ใช้เงินหลักพันแต่ถ้าเกียร์พังแบบนี้หมดเงินหลักหมื่นแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอยห้าสิบสองซ่อมจบปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์อัตโนมัติอย่างถูกต้องถูกวิธีฝากไว้ด้วยนะครับ